สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ คุณผู้ชมครับ แบงค์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ ณ ขณะนี้ แบงค์ใบนี้เป็นแบงค์ 20 ร.9 รุ่นเก่าครับ ถ้าคุณผู้ชมดูตัวหนังสือตรงนี้ ตรงนี้เขียนคำว่าพ่อขุนรามคำแหงมหาราชครับ คุณผู้ชมครับ แบงค์ใบนี้เป็นแบงค์ 20 ร.9 รุ่นพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ผมอุจิวะ โอบิโตะ ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อใบละ 123,000 บาทครับ คุณผู้ชมครับ ใครมีแบงค์ 20 ใบนี้ มีทั้งหมดกี่ใบ บอกให้ผมทราบใต้คลิป บอกตอนนี้เลยครับ อ่ะ มาดูเหรียญก่อนนะครับ คุณผู้ชมฮะ เหรียญที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ ณ ขณะนี้ เหรียญทางซ้ายมือเป็นเหรียญ 10 บาท ร.9 รุ่นเก่า รับซื้อเหรียญละ 76,800 บาท ส่วนเหรียญนี้เป็นเหรียญ 2 บาท สีเหลือง ร.9 รับซื้อเหรียญละ 47,900 บาท อ่ะ มาดูรายละเอียดทีละเหรียญเลยเนาะ อ่ะ เหรียญแรกเป็นเหรียญนี้ก่อนนะ เหรียญนี้เป็นเหรียญ 10 บาท ร.9 รุ่นเก่า เหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ 76,800 บาท รายละเอียดล่ะ คนที่อยู่ในเนื้อสีเหลืองเป็น ร.9 หันไปทางซ้ายมือครับ เนื้อสีขาวทางซ้ายมือตัวหนังสือเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะ ตัวหนังสือเขียนคำว่ารัชกาลที่ 9 อ่ะ นี่คือด้านแรก ด้านที่สองล่ะ ในเนื้อสีเหลืองเป็นรูปพระราชวังครับ เนื้อสีขาวข้างล่างมีเลข 10 เป็นตัวไทย ตัวหนังสือคำว่าบาท เลข 10 อาราบิก เนื้อสีขาวข้างบนเขียนคำว่าประเทศไทย จุดสีขาว 1 2 3 4 นะ พอพานจุด ศอศาลาจุด 2550 นะ สังเกตที่ปี พ.ศ. เลยก็คุณผู้ชมฮะ เป็นปี พ.ศ. 2550 ผมอุจิวะ โอบิโตะ ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญละ 76,800 บาทครับ อ่ะมาต่อด้วยเหรียญนี้นะ เหรียญนี้เป็นเหรียญ2 บาทสีเหลืองหล่อ9รุ่นเก่าเหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ 47,900 บาท รายละเอียดล่ะคนที่อยู่ตรงกลางเป็นร9หันไปทางซ้ายมือ ตัวหนังสือเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชตัวหนังสือเขียนคำว่ารัชกาลที่9อ่ะนี่คือด้านแรก ด้านที่2ล่ะ มีเลข2เป็นตัวไทยตัวหนังสือคำว่าบาทเลข2อาราบิกตรงนี้รูปพระราชวังข้างบนเขียนคำว่าประเทศไทยครับ พอพานจุดสอสลาจุด 2553 นะ สังเกตปีพศนะว่าเป็นปีพศ 2553 ผมเออชิวะเออบิโตชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญละ 47,900 บาทครับ อ่ะต่อด้วยใบนี้คุณผู้ชมฮะ แบงค์ใบนี้เป็นแบงค์100หล่อ9รุ่นเก่าครับ ใบนี้รับซื้อใบละ 75,000 บาทครับ ใบนี้รับซื้อใบละ 75,000 บาทใบนี้เนี่ยผมย้ำเลยนะ ดูกันแบบง่ายๆคุณผู้ชมฮะไม่ต้องดูยากนะ ด้านแรกเป็นรูปรอ9ด้านแรกเป็นรูปรอ9พลิกไปดูที่2ครับ ตรงกลางแป้งเป็นรูปนายหลวงรอ9ดูแค่นี้คุณผู้ชมฮะ ดูแค่นี้ครับรับซื้อใบละ 75,000 บาทครับ ก็ผู้ชมฮะใครมีแบงค์100ใบนี้ มีทั้งหมดกี่ใบ บอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะต่อด้วยแบงค์ใบนี้ฮะ แบงค์ใบนี้เป็นแบงค์20หล่อ9รุ่นพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ย้ำราคานะใบนี้รับซื้อใบละ 123,000 บาทนะ ใครจะขายราคานี้กับผมเนี่ยจะต้องมีรายละเอียดตรงตามที่จุดและตรงตามทั้งสองด้านจึงจะขายได้นะ อ่ะมาดูรายละเอียดไปพร้อมๆกันเลยเนาะ รายละเอียดจุดแรกครับพญาครุฑก่อนนะพญาครุฑเป็นสีเขียวอ่อนปีกซ้ายปีกขวากับหางเป็นสีเขียวเข้มนะตัวหนังสือเขียนคำว่าพ่อขุนรามคำแหงมหาราชพอพานจุดสอสลาจุด1822ถึง1841นะ ตรงนี้เป็นแท่งหินที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชใช้แกะตัวอักษรไทยนะเลข2กับเลข0เป็นสีเขียวเข้มเงาเลข2เป็นสีเขียวอ่อนเงาเลข0เป็นสีส้มนะ ตรงนี้เป็นรูปพ่อขุนรามคำแหงมหาราชกำลังแกะตัวอักษรกับผู้ติดตามอีก2คนนะ ตรงกลางแป้งเนี่ยเป็นรูปพ่อขุนรามคำแหงมหาราชพระองค์ท่านทรงนั่งอยู่บนพระราชบัลลังก์มือขวาถือเล่มหนังสืออยู่นะ แถบสีเขียว1 2 3 4 5ครับตรงนี้เป็นรูปพานนะครับ มีรูประฆังตรงนี้รูปดอกไม้สีเขียวครับเห็นไหมตรงนี้มีรูปดอกไม้สีขาวอยู่นะ ลายไทยสีเขียวอ่อนลายไทยสีเขียวแก่ตัวเลข20 บาทเป็นอาราบิกครับอ่ะนี่คือด้านแรกของใบนี้ครับ แล้วด้านที่2ล่ะ ด้านที่2ครับตัวเลข20 บาทนะ ส่วนข้างบนเป็นสีส้มข้างล่างเป็นสีเขียวตัวหนังสือ20 บาท ขีดคู่1 2 3 4 5 6 7รูปหมายไม้ขนาดจาน1รูป2รูปนะ ตรงนี้รูปไตรหลวงร9อ่ะตรงนี้สำคัญมากคุณผู้ชมฮะ เลข7กับตัว B ครับ แบงค์20ใบนี้รับซื้อใบละ 123,000 บาทนะใบนี้รับซื้อใบละ 123,000 บาทจะต้องมีเลข7กับตัว B จะต้องมีครบทั้งหมด2ตัวเลยนะ รูปพญาครุฑเป็นสีเขียวตัวหนังสือรัฐบาลไทยตัวเลข20 บาทเป็นตัวไทยรูปดอกไม้1จุด2จุด3จุด4จุดอ่ะตรงนี้สำคัญมากคุณผู้ชมฮะ เห็นไหม เลข7กับทอทงครับคุณผู้ชมฮะ แบงค์20ใบนี้รับซื้อใบละ 123,000 บาทจะต้องมีเลข7กับทอทงจะต้องมีครบทั้งหมด2ตัวเลยนะ อ่ะคุณผู้ชมฮะ ใครมีแบงค์20ใบนี้มีทั้งหมดกี่ใบ บอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับ